When we wake,
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเท่าไหร่
hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ นะครับ ข้าวเช้านะครับ อันนี้ข้าวเหนียวหมูแดดเดียวทอดนะครับ ข้าวเช้าข้าวเช้าครับ
Looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
ออกมาปั่นตอนนี้นะครับ เกือบสองทุ่มนะครับ วันนี้ออกมาสายนะครับ อ่านะครับ ปั่นอยู่หน้าวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ โอเคครับผมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวปั่นต่ออ่ะครับ ตอนนี้ผมก็ยังปั่นจักรยานอยู่นะครับ ตอนนี้ได้ที่หกร้อยหกสิบกว่าๆแล้วนะครับ แคลอรี่แล้วนะนะครับ พอผ่านมานี่นะครับ นี่มาปั่นตรงแถวๆบ้านนะครับใต้ถุนสะพานรถไฟนะครับ ก็พอเมื่อกี้กลับมาถึงบ้านนะครับ มันพอผ่านได้ประมาณห้าร้อยหกสิบกว่า ผมก็เลยออกมาอีกรอบนึงนะครับ นะครับ ปั่นใกล้ๆบ้านเลยนะฮะ อ่า นะครับ ก็ได้ ผมกะไว้สักประมาณหกร้อยเออเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก็เจ็ดร้อยกว่านะครับ ก็ได้ ตามเป้านะครับ วันนี้กินเยอะไปหน่อยนะครับ กินชาบูสุกี้นะครับ เยอะไปหน่อยที่บ้านทำเองนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมปั่นต่อนะครับ จะได้ไม่ดึกมากนะครับ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งละ นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่องพ่อบ้าน STORY นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในการลดน้ำหนักด้วยการคุมอาหารและ การออกกำลังกายนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูด เอ่อเกี่ยวกับ อาหารนะครับที่ทานวันนี้ก่อนเลยนะครับ เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าผมมีทานข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวหมูย่างนะครับ มันไม่ใช่หมูย่างนะครับ เป็นหมูแดดเดียวทอดเนาะ นะครับ แล้วก็ตีเฉลี่ยนะครับ ตีเฉลี่ยไป อ่ะโอเคนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแคลอรี่กันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมื้อเช้านะครับผมได้ทานในส่วนของข้าวเหนียว นะครับหนึ่งถุงตกแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แคลอรี่นะครับ แล้วก็หมูแดดเดียวทอดนะครับกินกับ ในส่วนของข้าวเหนียวหมูแดดเดียวเนี่ยผมจะเป็นสอง สองพวงนะครับพวงละสี่ชิ้นเล็กๆนะฮะ ตกแล้วสี่ร้อยสามสิบแปดแคลอรี่นะครับถ้าผมจะเฉลี่ยในสองตัวนี้นะครับมันตกแล้วเอาไปง่ายๆนะครับคิดง่ายๆเลยว่าเป็นห้าร้อย หกร้อยยี่สิบแคลอรี่นะครับแล้วก็มาดูมื้อเที่ยงกัน นะครับมื้อเที่ยงก็จะเป็น วันนี้นะครับผมทานสุกี้นะครับกับที่บ้านนะฮะ อ่าก็เป็นสุกี้น้ำนะครับหมูผักนะครับ ผมตีว่าเป็นสองเลย นะครับสองถ้วยเลยนะครับในการทานนะครับมันก็จะเป็นผักมีเนื้อหมูเนื้ออะไรเงี้ยครับแต่มันน้อย นะครับก็เป็นห้าร้อยยี่สิบสองแคลอรี่นะครับ สองอันแล้วครับก็หกร้อยนะครับกับห้าร้อยก็เป็นพันหนึ่งแล้วเนาะ นะครับแล้วก็มาดูมีของทานเล่นนะครับเป็นมะม่วงนะครับหกสิบแคลอรี่แล้วก็สับปะรดนะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่ นะครับ ตีไปนะครับว่าทั้งหมดแล้ว พันหนึ่ง พันสอง พันสาม พันสี่ นะครับทั้งหมดแล้วเออเฉลี่ยวันนี้นะครับกินไปทั้งหมด พันสี่ พันห้า อ้อผมลืมบอกไปมื้อเย็นนะครับตอนแรกว่าจะไม่ทานนะครับวันนี้ นะครับแต่ว่าเออทานกับลูกซะหน่อยเนาะวันหยุดนะครับวันหยุดของเราอยู่กับครอบครัวนะครับก็ พันสี่ นะครับบวกไปอีกห้าร้อยนะครับเป็น พันเก้า พันเก้า นะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องหักลบกับในส่วนที่ตอนเย็นผมไม่ปั่นจักรยานนะครับในส่วนของตอนเย็นมีการปั่นจักรยานเฉลี่ยแล้ว เจ็ดร้อยหกสิบ เกือบเกือบเท่าเมื่อวานนะครับน้อยกว่าเมื่อวานนิดนึงเนาะ นะครับวันนี้ไม่ได้ปั่น ในโซนของท้องนานะครับไปปั่นในเมือง นะครับก็ปั่นวนอยู่หลายรอบเหมือนกันเจ็ดร้อยหกสิบแคลอรี่เนี่ย วนกันอยู่โอ้โห ผมปั่นอยู่เกือบเกือบสองชั่วโมงได้ วันนี้นะครับก็กะจะให้เผาผลาญแคลอรี่เยอะเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ ตีเฉลี่ย พันเก้าร้อย ลดมาอีก เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ พันหนึ่ง พันสองร้อย นะครับก็ยังถือว่าไม่ห่างจากเกณฑ์ในการลดน้ำหนักที่เราตั้งเป้าหมายไว้เยอะนะครับ ก็วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ทานข้าวเย็นนะครับจะได้ลดแคลอรี่เยอะกว่านี้อีกนะฮะ อ่านะครับ ก็ข้อมูลการลดน้ำหนักของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับลดลงมาเหลือ เรามาพูดถึงน้ำหนักนะครับวันนี้ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ แล้วนะครับตอนนี้แตะที่หนึ่งร้อยสิบสี่แล้ว นะครับแต่ด้วยเมื่อวานนะครับร่างกายมันไม่ค่อยทานอะไรเนาะทานน้อยๆนะครับแล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆนะครับไม่แน่ว่าพรุ่งนี้เช้าที่ผมจะชั่งเนี่ย ไม่แน่ว่าน้ำหนักผมอาจจะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสิบห้า ก็ได้นะครับหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหกตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของ เอ่อโปรตีนเป็นส่วนของเนื้อที่เรากินเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราออกกำลังกายเดี๋ยวมันก็ออกมานะครับมันยังไม่เข้าไปสะสมเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงนี้เราเน้นว่าเราจะเผาผลาญไขมันในร่างกายของเรานะครับ อ่าวันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะมาพูดแล้วกันว่าทำไมนะครับในการปั่นจักรยานทำไมผมถึงต้องนับแคลอรี่นะครับ เพราะว่าการลดน้ำหนักแบบที่ผมทำอยู่นะครับคือการ เน้นการเข้าใจ นะครับเน้นการเข้าใจว่าวันนี้เราทานแคลอรี่ไปเท่าไหร่ ทานอาหารไปเท่าไหร่ นะครับแล้วออกกำลังกายแคลอรี่เท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องจำเป็นอย่างแรกนะครับที่ผมสอนไปแล้วเนาะที่เราต้องหาค่า ที ดี อี นะครับที่เราต้องการต่อวันนะครับในการลดน้ำหนักของเรานะครับเราตั้งเป้าหมายเลยว่าหกเดือนเราต้องการลดน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับมันก็จะคำนวณมาเป็นค่า ที ดี อี นะครับก็คือว่า หลังจากที่เราเอ่อเหมือนกับทำงานแล้วนะครับหักไป ว่าวันนี้เราต้องการพลังงานเท่าไหร่นะครับของผมวัดได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆเนาะ ทีนี้เราก็เฉลี่ยไปเลยครับว่าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับเราก็จะรู้แล้วครับว่าวันนี้เราควรทานที่เท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แคลอรี่นะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาหักลบกับในส่วนของการออกกำลังกายซึ่งการออกกำลังกายตรงนี้ผมเปลี่ยนนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนละ จากเปิดแอปนาฬิกานะครับเปิดวัดค่าเอ่อ ค่า heart rate นะครับตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะ control มันได้แล้วนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับถ้าปั่นเร็วมาก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับก็มีบ้างแต่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับโซนสอง นะครับทีนี้นะครับเราจะวัดที่ Google Fit เลยครับในส่วนของ มือถือ Android นะครับก็จะมีทุกเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับในเครื่องก็สามารถดาวน์โหลด Google Fit มาได้มันจะมีการวัดของเรานะครับใส่ประวัติใส่ข้อมูลของเราเข้าไปวัดน้ำหนักวัด การเดินต่อวันนะครับแล้วก็ เอ่อเป็นในส่วนของเลือกบวกเข้าไปนะครับเพิ่มเข้าไปในส่วนของเวลาถ้าเราจะปั่นจักรยานนะครับเราบวกเข้าไปแล้วก็เลือกตรงขี่จักรยานนะครับมันก็จะคำนวณให้เวลานี้เราขี่จักรยานอยู่มันจะทำการ พิกัดในแบบ ดู จี พี เอส ของเราด้วยนะครับแล้วก็ วัด ระยะทางของเราแล้วก็วัดอัตราการเผาผลาญแคลอรี่ของเรา ผมว่าค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับแล้วก็ แม่นด้วยนะครับแม่นระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับแบบ เออจะเทียบอย่างพวกนาฬิกาที่เป็นการมินพวกอะไรเงี้ย มันคงอาจจะเทียบกันไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องเสียพวก เอ่อไปซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับมือถือเราทำได้ นะครับถ้าเป็นเอ่อ iOS นะครับก็ไปโหลดมาได้นะครับมีแอปพลิเคชันใน iOS ด้วยเหมือนกัน นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้เนาะนะครับ เกี่ยวกับการกินอาหารของทั้งวันละนะครับ วันนี้ค่อนข้างกินเยอะนิดนึงแล้วก็ เอ่อรสชาติเค็ม นะครับ เพราะว่าทานสุกี้ที่บ้านมีการหมัก เอ่อน้ำหมักน้ำอะไรเงี้ยมันเค็มซอสเนาะ ทีนี้ผมก็เลยปั่นจักรยานให้มันเยอะนิดนึงให้เหงื่อออกด้วยนะครับ แต่การปั่นจักรยานของผมเนี่ยเหงื่อมันไม่ออกเยอะเหมือนการวิ่งเนาะ นะครับ แต่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง นะครับ อ่ะเมื่อกี้นะครับพูดยังไม่จบนะครับ ว่าทำไมเราถึงจะต้องวัดแคลอรี่ เพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วนะครับ การกินเมื่อรู้แล้วว่าเราออกกำลังกายเท่าไหร่ต่อวัน เอามาหักลบกันนะครับ มันก็จะเหลือจำนวนแคลอรี่ที่ต้องการต่อวันนะครับ เราไม่ควรทานน้อยนะครับ ในคลิปก่อนๆผมบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะ เราไม่ควรทานน้อยกว่าค่า ที ดี อี นะครับ เมื่อเราทานน้อยร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงนะครับเราร่างกายเราจะจำในส่วนของแคลอรี่ที่เอ่อ เราได้ทานน้อยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย ร่างกายเรามันจะเก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทานน้อยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย สมมุตินะครับ ผมทาน หกร้อย เนี่ย นะครับ ร่างกายมันจะเก็บ เอาไปเป็นไขมันหมดเลย เพื่อใช้ในยามจำเป็นนะครับ มันเหมือนร่างกายเราแบบถ้าเกิดว่าได้พลังงานน้อยเกินไปนะครับ ร่างกายมันจะ เก็บเหมือนกับ ให้เราอยู่รอดให้ได้นะครับ แล้วเก็บพลังงานตรงนั้นไปให้เป็นพลังงานสำรองร่างกายเรา เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ ควรทานให้เข้ากับค่า ที ดี อี ของตัวเองนะครับ เพราะว่าการลดน้ำหนักนะครับ ไม่มีทางลัด ไม่มีทางเร็วนะครับ หนึ่งวันอาทิตย์หนึ่งไม่มีทางแน่นอนนะครับ ที่จะลดไขมันได้ถึง ห้า กิโลถึง สิบ กิโล เพราะฉะนั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้อง อ่ะโอเคครับ พอดีมีโทรศัพท์เข้ามานะครับ ก็เลยไปรับโทรศัพท์นิดนึงนะครับสำหรับข้อมูลของวันนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับบันทึกเป็นไดอารี่สำหรับการลดน้ำหนักของพ่อบ้าน STORY ของเราแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆอีกทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งผมจะขอบคุณเพื่อนๆมากเลย ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่องพ่อบ้าน STORY นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับ ทุกท่านนะครับ คือแรงใจของผมนะครับในการทำคลิปวิดีโอนะครับ นะครับ โอเค วันนี้ ต้องขอตัวลาเพื่อนๆก่อนนะครับ ยังไงวันนี้ก็เพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ